กางเกงตัวนี้ใช้งานยังไง เดี๋ยวมีสาธิตการนุ่งการใช้งานสาธิตการสวมใส่แบบง่ายๆมาฝากพี่ๆด้วยค่ะ พี่ๆพิมพ์ผูกโบฟรีไซส์ขึ้นมาแล้วขอบพระคุณมากนะคะ ชื่อของ pattern ใหม่ของเราวันนี้กางเกงที่ตักใส่ตัวนี้ก็คือกางเกงผูกโบฟรีไซส์นั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆรับสินค้าไปจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาแกะดู นิ่มมากพริ้วมาก แกะดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นผืนๆแบบนี้นี่นะคะ พี่ๆดูการวางผ้าก็คือใช้ผ้าเยอะเลย1ผืน เป็นฟรีไซส์นะคะ อันดับแรกเลยวิธีการสวมใส่ ตักจะมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ มาให้พี่ๆได้ลองอาจจะจำเพื่อนำไปนุ่งนะคะ อันดับที่ 1 เลยค่ะซิปหน้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าพี่ๆเห็นซิปนะคะ ก็คือซิปจะอยู่ด้านหน้า พี่ๆหาซิปให้เจอแล้วนำซิปมาไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือซิปหน้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผูกด้านหลังค่ะ ซิปหน้าแล้วนะคะ จะมีเชือกพี่ๆก็ผูกหลังได้เลย เดี๋ยวตั๊กขอหันหลังให้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ผูกหลังได้เลยนะคะ พี่ๆจะนุ่งแบบเอวสูงหรือว่าเป็นแบบลงต่ำนิดนึงก็ได้ ขั้นตอนต่อมานะคะ พี่ๆจับผ้าค่ะ นี่ค่ะกางออกจะเห็นความอลังการของผ้า จับผ้าไปให้เจอเชือก เชือกจะอยู่ที่มุมด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เจอเชือกแล้ว นี่นะคะ เจอเชือกแล้วนะคะ ก็จับไปที่ปลายเชือก นี่คือขั้นตอนที่ 3 นะคะ จับมาที่ปลายเชือกเสร็จแล้วเราก็อ้อมไปด้านหลังโดยที่พี่ๆก้าวเท้าทีละข้างนะคะ โอเค ถ้าไม่มีส้นสูงจะก้าวง่ายกว่านี้ ต่อมานะคะ นี่ค่ะ พี่ๆเขย่าผ้า ก็คือผ้าจะนิ่มมากๆ พี่ๆแค่ขยับผ้าเขย่าผ้าซ้ายขวา แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยนำมาผูกด้านหน้าค่ะ อันนี้ขออนุญาตผูกเป็นโบแบบสวยงามนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่พิมพ์กางเกงผูกโบฟรีไซส์ขึ้นมาให้นะคะ นี่เป็นขั้นตอนการใช้งานกางเกงแบบง่ายๆ เป็นกางเกงผูกโบฟรีไซส์ ถ้าพี่ๆเห็นนะคะ เมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะตั๊กก็จะป้ายไปที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ชิ้นที่เรานำมาผูกโบด้านหน้าเนี่ย ก็จะป้ายขากางเกงทั้งสองข้าง สวยงามและนิ่มพริ้วมากนะคะ